CR-V เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล เป็นตัวท็อป ปี สิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า ราคาถูกมาก ๆ ครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น และได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะในคลิปนี้ผมพาพี่มารับชมแล้ว ผมพาชมทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกจุดเชื่อมต่อจุดห้องเครื่อง รวมถึงภายนอกภายในความสะอาดสะอ้าน เทคโนโลยีต่างๆ ว่ามันทันสมัยไหม ในปัจจุบันนะครับ ยังสามารถใช้งานได้ดีไหมนะครับ สวยๆแบบนี้เห็นไหมเบาะเป็นโทนสีดำนะฮะโทนภายในเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ คลิปนี้ผมพาพี่รับชมนะฮะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วนะฮะใครที่กำลังมองหา CR-V ไว้ใช้งานสักคัน ในคลิปนี้ผมรีวิวอย่างละเอียดนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล เป็นตัวท็อปสุดในราคานะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถูกมากๆนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น พี่คนไหนสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือ สอง เกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะวันนี้ผมนำตัวรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่อีกหนึ่งคันเลยนะครับ เป็นตัว Honda CR-V นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ท็อปสุดได้ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะ ในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถูกมากๆ ใครได้คันนี้ไปขับนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อด้านข้างแบบนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นจุดในห้องเครื่องนะครับ ว่ามีร่องรอยของหัวน็อตถูกขันไขขยับนะฮะไหมนะครับผมก็ในคลิปนี้จะพาพี่รับชมไปพร้อมกันเลยนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่านะฮะแปดปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่น จาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับผม หรือ แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ราคาพิเศษมากๆ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น และได้สีบรอนซ์เงินนี่คือสภาพแรกเข้ารถสวยมากๆนะครับ รถสวยจริงนะสำหรับคันนี้ปี สิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่ แสนห้าหมื่น กิโลยังใช้งานได้อีกยาวๆนะ ผมชอบตรงไหนรู้ไหมตรงราคามันถูกและมันเป็นตัวท็อปเป็นตัว อี แอล เป็นรถเจ็ดที่นั่งครับสำหรับคันนี้จุดเชื่อมต่อต่างๆในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในห้องเครื่องนะฮะหรือนะครับด้านฝาท้ายหรือตรงขอบประตูนะฮะสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับคลิปนี้พาพี่รับชมมาลองภายในกันด้วยนะฮะเล่นเทคโนโลยีต่างๆนะฮะของคันนี้ใครที่สนใจนะฮะคลิปนี้ไม่อยากให้พลาดนะฮะชมให้จบเลยนะนะครับสวยๆอีกหนึ่งคันนำเข้ามา Honda CR-V ตัว สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปด้วยปี สิบแปดจุดสิบเก้า มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันครับเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าฮะค่อนข้างสวยชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ให้มาแล้วทะเบียน สองสามสองแปด ทะเบียนสวยด้วยจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดแบบนี้นะครับไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะล้อแม็กค่อนข้างสวยครับแม็กเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะฮะร่องลึกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับสวยมาก ด้านด้านข้างนะฮะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวกันรอยมาให้พร้อมกับคิ้วที่เป็นโครเมียมนะสวยเลยนะครับกันศาสตร์มีให้รอบคันแล้วบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะฮะมาดูภายในนิดนึงนะครับภายในตกแต่งด้วยลายไม้มาให้แล้วนะครับแต่คุมโทนด้วยสีดำแบบนี้สวยๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้แบบครบเซตหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัย เกียร์ออโต้มีมาให้แบบนี้นะฮะสวยมากเลยนะฮะเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแล้ว scuff plate ก็มีมาให้แล้วนะฮะนี่ด้านประตูด้านข้างนะฮะมิติตัวรถค่อนข้างสวยและคันนี้ไปขับบอกเลยนะฮะว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะนี่สวยๆแบบนี้อยากให้มาลอง test แต่ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายท่านนะครับของผมอ่ะจะอยู่ต่างจังหวัดเขาดูคลิปจบเขาก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับบนหลังคานะฮะมีครีบฉลาม shark fin รวมถึงนะฮะนี่ เป็นตัวสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับไฟท้ายนะฮะสวยๆแบบนี้เป็น Full แอล อี ดี ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำนะครับโลโก้ CR-V ตัวนี้ นะสวยๆนี่เห็นไหมไฟทับทิมด้านล่างให้มาสองจุดนะฮะมีพวก scuff plate กันรอยมาให้แล้วนะครับจุดเชื่อมต่อฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกเลยนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะฮะมีคิ้วกันรอยด้านล่างก็ไม่มีรอยนะครับคันนี้เข้ามาก็ถือว่าในสภาพที่เกรด A มากๆในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยถือว่าถูกมากนะพี่นะปกติตอนนี้เรามีอยู่นะครับปี สิบแปด สิบเก้า ก็ราคา เจ็ดแสน ขึ้นนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลยังถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับตัวนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นสนใจนะฮะก็เข้ามาดูตัวรถแต่ถ้าดูจบแล้วชอบนะครับสามารถจองออนไลน์กับผมได้เลยนะฮะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตขึ้นรถนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นะครับ อ่ะ นี่เป็น push start มาให้แล้วนะครับ เป็น push start มาให้แล้วแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่นะครับผมรวมถึงนะฮะการตกแต่ง เอ็ม ไอ ดี ของเขามีตัวเลขที่ชัดเจน สีขาวแบบนี้นะฮะดูแล้วสะอาดสะอ้านสบายตา คอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นแบบ soft touch นุ่มๆเลยนะ เอามือกดดูเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติกทั่วไปนะครับช่องแอร์นะฮะมีมาให้แบบนี้นะฮะรวมถึงนะครับตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะฮะสามารถ touch screen ได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะฮะมีเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ auto brake hold มาให้แบบนี้นะครับคอนโซลกลางสวยๆแบบนี้นะครับ ใครมองหาอยู่นะฮะจัดได้จัดเลยครับไม่อยากให้พลาดกันนะพวงมาลัยไม่มีช้ำนะครับ ไม่ช้ำเลยนะฮะแล้วก็ ตัวเนี้ยนะฮะเป็นปุ่ม multifunction ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของ Cruise Control มีมาให้นะครับเห็นไหมก็ไม่ช้ำเท่าไหร่ ไม่ช้ำเลยนะครับ ในเรื่องของนะกระจกมองหลังนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมันเป็นแบบ manual เนาะแล้วก็มีในเรื่องของระบบต่างๆนะฮะนี่มีกระจกนะครับส่องหน้าให้ด้วย ตัวเนี้ยมันจะไม่มีไฟให้นะครับ มันมีให้สองฝั่งนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟมาให้นะนะครับ ไฟตรงนี้ก็ติดปกตินะครับนี่ติดปกตินะฮะ สวยเลยนะครับ ใครมองหาอยู่ถูกใจคันนี้จัดได้จัดนะครับผมในเรื่องของ rate ราคาและ rate ผ่อนผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะครับในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ช่องแอร์ตอนหลังมีมาให้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะฮะนั่งสบายด้วยนะนะฮะสามารถปรับเบาะเอนได้ปรับเบาะเลื่อนได้นะฮะสำหรับเบาะกลาง หัวเข่าเหลือเยอะเลยไม่ชนแน่นอนนะฮะหัวเข่าไม่ชนนะครับ วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับนี่ เห็นไหมพวงมาลัยนะฮะการตกแต่งคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างดูดีเลยนะฮะใครมองหาอยู่รถอ่าครอบครัวเจ็ดที่นั่งเป็นสไตล์ SUV นะครับของเรามีมาแล้วนะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะมีรอยยันอักขระนิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็เสา A เนี่ยจะเป็นไปในทางที่เป็นสีเบจทำให้ดูแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นนะฮะนี่ นะครับ มองหาอยู่ ผมเอามาให้รับชม ใครสนใจติดต่อผมมาได้เลย ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับผมก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวนะครับ มาไปดู ในเรื่องของห้องเครื่องกันบ้าง นะฮะ ขออนุญาตนะครับ ก็ ฝากระโปรงหน้านะครับค่อนข้างที่จะเบานะฮะไปในทิศทางที่เบามากนะครับเครื่องยนต์นะฮะสะอาดสะอ้านนี่คือรถเข้าใหม่นะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีสิวอ่าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับเบ้าโช้คนะฮะหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันแบบนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่นะครับถ้ารถน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับมาดูจุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้ไฟท้ายไฟเดิมนะฮะของรุ่นนี้ซัพพลายเออร์ของเอา Honda CR-V เนี่ยจะเป็นสแตนเล่นะครับเป็นบริษัทสแตนเล่นะครับมีโลโก้ชัดเจนนะครับตรงนี้เช่นกันนะบริษัทสแตนเล่นะฮะนี่ มีโลโก้ชัดเจนนะฮะหัวน็อตต่างๆนะฮะในฝากระโปรงหน้าไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เหลี่ยมตรงฝากระโปรงนะฮะชัดเจนเลยไม่มีในเรื่องของการบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนอยู่ดีนะครับรวมถึงนี่ฉนวนกันความร้อนแผงแผงอ่าตัวเขาเรียกว่าสักหลาหรืออันนี้อาการความร้อนเนี่ยยังอยู่เลยนะครับผมอยู่ดีมากๆนะใครสนใจนะครับผมคันนี้ในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน พาดูทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คแบบนี้ นี่ นะครับเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นแบบนี้แท้เดิมโรงงานแน่นอนฮะตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำเรามีเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายครับว่าเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเอารถออกไปพี่เอารถออกไปเนี่ยไปคิดว่าไปเจอการชนหนักมาเอาไปเข้าศูนย์นะฮะตรวจพบเจอเอารถมาจอดที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะแล้วก็รับไปเลยเงินคืนนะครับเต็มจำนวนนะครับอืม นะฮะนี่คีบ robot ตัวนี้ก็มีมานะครับปกติแล้วรถทุกคันนะฮะต้องมีคีบ robot ยกเว้นตัว Fortuner ตัว มิว เอ็กซ์ นะครับผมยังมันไม่มีนะครับคีบ robot จะเป็นในในแนวที่แบบว่าเป็นเป็นจุดคีบของ ของ robot เพื่อเอาตัวโครงสร้างเนี่ยไปชุบกับสีนะครับมันถึงมันตรงนั้นมันเลยเป็นด่างๆไม่โดนสีนะครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้เบาะสามารถพับเรียบได้นะครับผมแล้วก็นี่ โช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะรวมถึงนะครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับฝาท้ายซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบโช้คก็ขึ้นสุดลงสุดเลยนะฮะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับนี่ ให้ดูคีบ robot ฝั่งนี้ด้วย นะฮะนี่มีรอยคีบ robot นะครับตัวนี้นะฮะจะบ่งบอกว่าแท้เดิมโรงงานแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอว่าคีบ robot ไม่มีแล้วก็เหมือนโดนแต้มสีมาให้มาให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถการันตีได้นะลองดูนะครับเผื่อทำมาพี่ต้องดูรถให้เป็นก่อนนะนี่นะครับ อ่าสปอนเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับนะฮะในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใครสนใจนะฮะติดต่อผมมาได้เลย คันนี้นะครับ Honda CR-V นะครับ สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปสุดนะครับ ในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนห้าครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ฟรีด้วย ถ้าสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลย ผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะฮะ เดี๋ยวผมไปปรับแก้ไขให้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็น่าจะเจอรถสวยๆที่ถูกใจนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ